ตอบแชทบ่อยแน่หน้าบ่คือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่หล่อคือจังณเดชน์
สวัสดีครับ สวัสดีอยู่กับสุริยาพาบรรทุกนะ วันนี้พามาดู สิบล้อ หกล้อ แปลงเป็นสิบล้อ ลักษณะคล้ายๆสิบล้อ ล้อยกนะครับ เป็นวิกเตอร์ห้าร้อยนะครับ เป็นเครื่องน่าจะสองร้อยกว่าแรงเนาะ เป็นรถ ส่งอุปกรณ์ไฟฟ้าในย่านสุพรรณเนาะ ไม่ใช่คันนี้นะครับ คันนี้มันธรรมดาไป เดี๋ยวดูคันนี้เดี๋ยว นะครับ คันนี้นะ เดี๋ยวมาดูข้างหน้านะครับ พาไปดูชุดถุงลม ล้อยกก่อนนะครับ นี่นะครับ ชุดถุงลมล้อยกนะ ก็จะเป็นถุงลมแบบนี้นะครับ เป็นการ คันนี้ผมเคยสอบถามเขาแล้วก็เคยถ่ายไปแล้วนะนานแล้ว มันเป็นการดัดแปลงนะครับ ก็คือซื้อหกล้อมาแล้วก็ ไป จ้าง อู่ที่เขามีฝีมือนะครับ จ้างอู่ที่เขามีฝีมือนะครับ แล้วก็ต่อมาให้เป็นลักษณะอย่างนี้ หน้าอย่างสวยเลยนะครับ ก็จะมีคันหลังนี่ก็จะเป็นแบบ แปลงเหมือนกันแต่แบบยังหน้าเดิมๆอยู่นะครับ แบบนี้หน้าเดิม เป็น Hino Victor ห้าร้อยนะครับ นี่ ดุมนี่นะครับ เป็นดุมเผาตามนะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ยางเป็นใช้ของมิสโตนนะครับ ยาง สิบเอ็ด อาร์ สองสอง ตัวนี้เป็นเรเดียน ตัวนี้เพาขับ ตัวนี้เพาขับนะ เป็นกระจกนาซ่านะครับ มีฝั่งคนขับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สี่บานนะครับ พร้อมขาแต่งนะ นี่นะกระจกนาซ่า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สี่บานพร้อมขาแต่ง แล้วก็มีครอบนะครับ มีครอบตัวนี้ แล้วก็จะมีฝั่งโน้น น้องเข้าอยู่ ฝั่งนี้นับได้ยี่สิบบาทนะครับ พร้อมขาเลส กับหุ้มหุ้ม ตัวเดิมนะ แล้วก็มีด้ามอีดับ ปิดแปะที่ปัดน้ำฝนตัวนี้ใช้เป็นยึดน็อตนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นซื้อมาติดเพิ่มนะครับเป็นครอบ ตรงเนี้ยสแตนเลสที่มันเป็นสีดำ แล้วก็กระจังหน้าเนี่ยก็ไม่ใช่ของมันอยู่แล้วแหละ เป็นชุดแปลงนะครับก็คือทำให้มันเป็นหน้าเลสไป อันนี้รถเขาไม่ได้ล้างก็ยังเงาสวยนะตาเตะ อันนี้ดูทรงหน้าถ้ามีสเกิร์ตอีกสักนิดนึงนะสำหรับผมว่านะ ก็สวยนะครับภาพรวมๆฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบให้ทำคลิป ประมาณนี้เนาะก็ขอคนละหนึ่งไลค์กำลังใจกันแล้วกันครับดูทรงสวยๆกัน สำหรับคลิปนี้สุริยาพาบรรทุกขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้วันนี้อยู่ที่สุพรรณเนาะมาส่งอุปกรณ์ไฟฟ้าแล้วก็เจ้าคันนี้ก็เป็นรถ วิ่งส่งอุปกรณ์ไฟฟ้าในย่านสุพรรณนะนะ นะครับก็สวย เป็นสิบล้อล้อยกนะครับแบบถุงลมที่ผมไปถ่ายให้ดูเมื่อกี้อ่าก็จะเป็นหกล้อแปลงเป็นสิบล้อก็จดทะเบียนเป็นสิบล้อเรียบร้อยนะครับพร้อมวิ่งงาน ก็คันหลังก็จะออกออกแบบเดิมๆนิดนึง ตัวนี้เท่าที่เคยสอบถามมาเป็นเถ้าแก่แก ออกงบให้นะครับในการตกแต่งพร้อมไปดัดแปลงใส่ถุงลมก็ตกแต่งพร้อมราคามาเลย เจอกันคลิปหน้าสุริยาพาบรรทุกสวัสดีครับ สวย
ตอบแชทข่อยแน่หน้าบ่คือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธอ้าย